กรรมการผู้จัดการบริษัทสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศ และในอนาคตจะจัดการแข่ง
ดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณ ที่ระบอกนะครับ มอง บี เอ็ม เอ็กซ์ เฮ้
ฟูสุพรรณนะครับ นนทกรอินโคกสูงกองทัพบกวันแลบชูรินนะครับ เมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์โลโมไซคลิงวีไทโคเทศบาลเมืองหนองปรือ อภิสิทธิ์แซยูฟิชแมนเฟรนพระรามสามนพดลคล้ายมณีหาเลคคอสสายทานเพชรตุ้มเลคคอสและชัยรัตน์โหมดอนนะครับศรีสัชนาลัย
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าแซงกันบนอากาศครับนี่ครับหนีกันอยู่ตรงนี้เจ้าเต้โกเมไปก่อนโกเมสุกเกษตรนั้นไปไกลแล้วก็ทิ้งน้องๆทิ้งพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วนะครับมาดูลุ้นกันอันดับสองอันดับสามและอันดับสี่ครับ แล้วก็สปริงเข้าเส้นเราก็
พระรามสามธนาพรโตทองอบจอินสุสุพรรณเขมิกาศรีโสภาบ้านเด็กหญิงสระบุรีนักกีฬาจาก เอ ดี Sport ขับฮ่องกงและนักกีฬาจาก บี เอ็ม เอ็กซ์
ของน้องๆวรัญญาแซ่แต้แล้วก็น้องใหม่ครับทีมชาติไทยคนหนึ่งหทัยเพชรใจสว่างเขมิกาศรีโสภาธนาพรโตทองสู้กับสองนักปั่นจากนะครับจากฮ่องกงแล้วก็จากมาเลเซียครับ พอผ่านโค้งสองมาได้ ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับชุติการกิจ
อีกสักครู่นะครับเราก็จะได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่นทั่วไปหญิงนะครับ
ระยะทางกำลังจะจบลงครับตกเป็นของชุติการโลโมไซเคิลวีไทโกเทศบาลเมืองหนองปรือครับนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ นี้ทีมชาติแน่นอนครับสิบตรีโกเมศสุขประเสริฐครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ชุติการกิจวานิชเสถียรครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับทางเข้ามาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับนะครับการ